สวัสดีครับเพื่อนๆที่ผ่านทางมาวันนี้อยู่กับผม Arm'Beyond วันนี้อยู่เกม Epic seven วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเพชรเป็นเจ็ดวิธีการหาเพชรทั้งหมดในเกมนี้เป็นสำหรับสายฟรีแล้วก็สร้อยทั้งหมดในเกมนี้ครับสำหรับสายฟรีเนี่ยในเกมนี้เป็นอะไรที่หาเพชรและสร้อยเปิดมาให้ง่าย ๆ มากสำหรับคนที่ไม่สามารถเติมได้ หรือว่า ไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีเงินในการเติมเกมนี้แล้วก็เอาไปใช้อย่างอื่นก่อนนี้อยากอยากเล่นเกมนี้แบบ ให้มีตัวละครเหมือนคนอื่นบ้างอย่างนี้สำหรับผมเนี่ยก็เป็น ไอ ดี สายฟรีเหมือนกันเพราะอะไรเหรอครับผมก็ไม่มีตังค์เติมเหมือนกันครับถ้ามีตังค์เติมผมเติมไปแล้วเพราะว่าเกมนี้ดีมากๆแล้วก็เป็นเกมที่ผมเล่นมานานแล้วแล้วก็เป็นเกมที่ให้ ทุกอย่างกับผู้เล่นมากเลยแล้วก็เป็นเกมที่ใจกว้างกับผู้เล่นแล้วก็ให้สร้อยให้เพชรให้ตัวละครกับผู้เล่นเยอะมากแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย จะมีแจกตัวละครห้าดาวแสงมืดอีกซึ่ง คลิปตัวละครห้าดาวแสงมืดน่ะอยู่ไอคลิปวิวเด็ดเดี๋ยวผมจะขึ้นในตัวรูปตัวไอครับ แล้วก็ไปดูกันเลยวิธีแรกวิธีการแรกของการหาเพชรในเกมนี้นะครับก็คือการลง arena กดเข้าไปที่ arena นะครับ แล้วก็ arena เนี่ยเป็น arena มีสอง arena ครับนะครับเป็น arena ธรรมดากับ World Arena World Arena เนี่ยจะไม่มีเพชรให้นะครับจะเป็นแค่ arena ที่สู้กับตัวของบอทครับ อ้าวมีคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวครับพี่เพิ่งมาเล่นเกมนี้อ้าวพี่แล้วมันจะหาเพชรจาก arena ได้ยังไงอย่างนี้แล้วมันจะรียังไงเรียงตัวไหนเนี่ยผมจะบอกครับวิธีการแรกในการวิธีที่หนึ่งในการหาเพชรนะครับก็คือการท้าทาย เอ็น พี ซี การท้าทาย เอ็น พี ซี เนี่ยจะได้เพชร สามเพชรทุกแก่จะรีตามชั่วโมงนะครับเป็นวันเนี่ยเห็นผมตีไปแล้วเป็นห้าชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงสิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจะให้ครั้งละสามเพชรเมื่อเราตีระดับนรกแล้วก็บางคนอาจจะตีไม่ไหวอาจจะตีระดับธรรมดาอย่างนี้เพชรก็จะรีเลทลดลงไปครับก็จะเพชรลดลงไปตามความยากแต่ว่าการตีเพชรระดับไอตัวนรกเนี่ยถือว่ายากไหมสำหรับผู้เล่นที่ เริ่มตั้งตัวได้แล้วก็หาตัวละคร damage ได้เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากครับไม่ได้ยากอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วก็ คู่ต่อสู้เนี่ยจะเป็นการไต่ arena เช่นผมอยู่ arena ยอดฝีมือใช่ไหมครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้เพชรเท่าไหร่แล้วก็มาเปิดดูตรงข้อมูล arena แล้วก็มากดข้อมูลลีก พอเรามากดข้อมูลลีกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าลีกตำนานเนี่ยเมื่อเราไต่ไปถึงเนี่ยมันจะให้เพชรครั้งแรกเนี่ยในการไต่ไปถึงเนี่ยถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพชร แล้วก็เพื่อนสังเกตมาดูตรงนี้ก็คือรางวัลอันดับประจำสำหรับ สัปดาห์แบบเลือกเลือกหนึ่งอย่างก็คือทุกๆสัปดาห์ครับเช่นผมเล่นเซิร์ฟเอเชียใช่ไหมครับ แล้วผม เอเชียเนี่ยจะรีสัปดาห์ทุกๆวันจันทร์ตอนตีหนึ่งผมก็จะได้เพชรเนี่ยไปเลยถ้าผมอยู่ลีกตำนาน ตำนานแล้วก็อยู่ลีกที่ห้าเนี่ยลีกตำนานห้าเนี่ยผมจะได้ทันที หนึ่งพัน เพชร หนึ่งพัน เพชรนะครับเพื่อนๆในหนึ่งสัปดาห์ถือว่าได้เพชรเยอะมากๆเลย หนึ่งพัน เพชรคิดดูว่าผ่านไปเป็นเดือนได้เป็นหมื่นเพชรแล้วก็เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกไอ้เพชรเนี่ยไว้เปิดกาชาธรรมดาหรือว่าจะเลือกไอ้สร้อยเนี่ยสร้อยสติ๊กมาเนี่ย สร้อยสติ๊กมามันดียังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปพูดอีกทีในการหาสร้อยแล้วก็หาสร้อยธรรมดาแล้วก็หาสร้อยสติ๊กมาครับ เนี่ยเพื่อนๆก็จะดูว่าลีกเนี่ยลีกสมมติเพื่อนๆอาจจะมันฝันไปพี่มันไม่ได้หรอกพี่ลีกตำนานมันมีแต่พวกโหดๆอยู่กัน เราก็ไต่ตามความสามารถครับอยู่ลีกสูงสุดได้แค่ไหนเช่นผมเนี่ยอยู่ลีกยอดฝีมือผมก็ได้ครั้งละสี่ร้อยห้าสิบเพชรถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากเลยครับเพื่อนๆไม่ได้น้อยเลยสี่ร้อยห้าสิบเพชรฟรีๆเนี่ย แล้วก็ผมเคยอยู่ลีกผู้ท้าชิงเนี่ย ให้สัปดาห์ละหกร้อยเพชรแล้วก็สัปดาห์ครั้งแรกในการไต่เพชรผู้ท้าชิงเนี่ยให้ถึงสามร้อยเพชรเลยถือว่าให้เยอะมากแล้วก็ใจดีกับผู้เล่นมากเลยให้ทุกๆสัปดาห์ครับนี่เป็นวิธีที่หนึ่ง แล้วก็ไปดูวิธีที่สองกัน วิธีที่สองของการหาเพชรนะครับเพื่อนๆก็คือการลงผจญภัย บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราลงด่านเนี่ยมันหาเพชรได้ไงครับพี่เนี่ยมันจะมี mission ต่างๆในการให้เพชรนะครับก็คือเคลียร์ครั้งแรกเคลียร์เนื้อเรื่องเคลียร์มีฮีโร่ธาตุไฟเนี่ยก็จะมีเพชรขึ้นมาครับ แล้วก็ วิธีรางวัลภูมิภาคก็คือเราเคลียร์ stage นี้แล้วก็ได้ไอตัวด่านเนี่ยได้ครบสามเพชรทั้งหมดสิบด่านเราก็จะได้ เพชรมาถึงห้าสิบเพชรครับ เนี่ยเป็นอะไรที่แจกเยอะมากแล้วก็ทวีปเนี่ยมีเยอะมากให้เราเคลียร์ด่านเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ผมเล่นมาปีกว่าๆก็ยังเคลียร์ไม่หมดเลยแล้วก็ มียากมีง่ายตามความสามารถผู้เล่นครับ วิธีที่สองนะครับก็คือเขตศักดิ์สิทธิ์เราไปดูที่เขตศักดิ์สิทธิ์กัน เขตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าหัวใจแห่งออบิทเนี่ยผมได้มาเลยฟรีๆอีกเก้าเพชรกดไปมันจะมีโอกาสได้อีกยี่สิบสี่เพชรนะครับเนี่ยอย่างนี้เช่นติดโบนัสยี่ ติดโบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้อีกยี่สิบสี่เพชรนี่คือวิธีที่สามครับแล้วก็ไปดูวิธีที่สี่กัน วิธีที่สี่ในการหาเพชรนะครับก็คือการลงอีเวนต์การลงอีเวนต์ว่าลงยังไงเนี่ยกดไปตรงที่ ไอตัวหน้าตัวนี้ได้เลยครับ มันจะมีการให้ลงอีเวนต์กดตัวตัวนี้ก็ได้ครับกดตัวไอตัวจดหมายก็ได้ ไม่ใช่ วิธีที่สี่นะครับจะเป็นการลงอีเวนต์ลงอีเวนต์ของเกมนี้จะแจกเพชรแล้วก็แจกสร้อยให้เราด้วยสิบห้าเอสิบห้าสร้อยแล้วก็เพชรอีกเยอะอยู่ครับน่าจะเป็น สองถึงสามร้อย เพชรในแต่ละสัปดาห์แล้วก็เล่นไปหมดแล้วเขาก็จะรีเนื้อเรื่องมาอีกทีนึงไปไปดูวิธีที่สี่กันเลยครับ ไปที่ต่อสู้นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่านี่แหละคือคำว่าเพื่อนเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับแล้วก็จะแจกเพชร เนี่ยเพื่อนๆก็กดเข้ามาเลยว่านี่เนี่ยกดเข้ามาตรงอีเวนต์นี่แหละครับแล้วก็กดเข้ามาตรงแลกเปลี่ยน เนี่ยแล้วก็จะมีบอกว่าให้สร้อยเนี่ย ให้สร้อยเนี่ยให้สามครั้ง โดยที่เอาของมาแลกเปลี่ยนถามว่าของมาแลกเปลี่ยนเนี่ยหาได้จากไหนหาได้จากการเล่นด่านต่างๆจะมีด่านฟาร์มหาของแล้วก็เอาของมาแลกนู่นแลกนี่แลกเพนกวินในการขึ้นเลเวลตัวละครแลกของแลก gem ในการขึ้นดาวของตัวละครครับแล้วก็แลกของในการขึ้นความสามารถของตัวละครได้ครับ จบไปแล้วกับวิธีที่ห้าไปดูวิธีที่หกกันครับ วิธีที่หกในการหาเพชรหาสร้อยเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ใช่การหาเพชรสิการหาสร้อยก็คือเขาวงกตครับกดเข้ามาที่เขาวงกต แล้วกดที่ปราสาท ไทเลสในความโกลาหลเนี่ยกดเข้าไปเลย เราก็จะเข้าโซนแรกนะครับ พอเราเข้ามาในปราสาทแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะบางคนอาจจะเล่นปราสาทเป็นครั้งแรก อาจจะไม่รู้ว่าทำอาจจะไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนให้กดตรงแผนที่ครับแล้วก็เมื่อเพื่อนๆเล่นจนจบ ไอ้วงลูปปราสาทแล้วเนี่ยเรากดแผนที่แล้วก็เราสามารถวาร์ปได้ครับกดมาตรงที่ตรงแผนที่ที่ผมกดเลยครับแล้วก็กดวาร์ปไปเลย เรากด auto แล้วเราก็มาทางด้านเหนือของปราสาทนะครับ แล้วก็ให้วิ่งไปเลยครับวิ่งตีไปเลย พอมาถึงน้องกระต่ายนะครับพอตีตัวพวกนั้นเสร็จเราก็กดตรงน้องกระต่าย
It's me, the world's greatest merchant,
ถามว่า กดน้องกระต่ายแล้วได้อะไรบางทีน้องกระต่ายเนี่ยขายของเนี่ยน้องกระต่ายก็เอา
Hoochie.
สร้อย สร้อยที่เปิดกาชาแล้วก็สร้อยสติ๊กมาเนี่ยมาขาย เห็นไหมครับว่าเนี่ยผมเพิ่งพูดไปเนี่ยน้องเอาสร้อยมาขายในราคาหนึ่งแสน แปดหมื่นสี่พันบาทเป็นราคาที่ถูกมากสำหรับผู้เล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเงินจะหาง่ายมากครับในการฟาร์มดันมังกรฟาร์มดันต่างๆจะให้เงินมาเยอะมากเนี่ยผมก็ซื้อไปเลย
Nobody else's problem.
เนี่ย ซื้อได้เลยเห็นไหมครับผมได้ห้าสร้อยฟรีๆแล้ว ก็เป็นวิธีที่หกครับไปดูวิธีเจ็ดกันครับ วิธีที่เจ็ดนะครับเป็นวิเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็เป็นวิธีที่ เพื่อนๆควรทำทุกวันในการเล่นเกมนี้นะครับ คือ กดเข้าไปตรงที่สามเหลี่ยมมุมนี้ครับแล้วก็กดไปที่ ชื่อเสียง ไม่กดชื่อเสียงตรงนี้ก็กดตรงหน้า interface นี้เลยก็ได้ครับชื่อเสียงตรงนี้ กดชื่อเสียงตรงนี้ปุ๊บเพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนี่เป็นภารกิจรายวัน อ๋อเรารางวัลคะแนนสำเร็จแล้วตกใจหมด อันนี้คือภารกิจรายวันนะครับภารกิจรายวันเนี่ยถามว่าทำไปเพื่ออะไร เวลาเราทำภารกิจรายวันเมื่อครบไปแล้วเนี่ยเขาจะให้เพชรเราถึงห้าสิบเพชร ภารกิจรายวันเนี่ยถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเลยครับเป็นการที่เป็นการฟาร์มในดันต่างๆเช่นฟาร์มดันห้าครั้งตี arena ห้าครั้ง ตี ตีมังกรลง hunt มังกรลง hunt ฟาร์ม gem อย่างนี้ครับแล้วก็ลง arena สามครั้งก็จะลองไปอ่านดูครับมีภาษาไทยให้อ่านไม่ยากเลยครับแล้วก็เป็นอะไรที่ให้เพชรเยอะมาก เนี่ยทำสัปดาห์เดียวได้สี่ห้าร้อยเพชรไปครับ ไปวิธีที่เจ็ด พอมาถึงเรื่องการหาสร้อยนะครับถามว่าหาสร้อยเพื่ออะไรหาสร้อยเพื่อเปิดกาชาเปิดตัวละครต่างๆสำหรับสายฟรีนะครับที่ผมจะมาแนะนำก็คือเป็นวิธี แรกเลยในการหาสร้อยง่ายๆก็คือจากที่แนะนำมาทั้งเจ็ดวิธีให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับเนี่ยเลื่อนมาตรงนี้แล้วเขาจะเขียนว่าตรงกิจกรรมเรากดเข้าไปดูเลยครับ ถามว่ากิจกรรมเนี่ยมันแจกอะไรบ้างก็จะแจกพลังงาน ให้ม้ามาในการลงให้เราไปลงดันต่างๆฟาร์มตัวละครฟาร์มนู่นฟาร์มนี่พอเราทำกิจกรรมเสร็จปุ๊บพอเราทำครบ ได้ ได้ไอตัวได้มาปุ๊บเขาก็จะให้สี่ครั้งในการเล่นกิจกรรมแล้วก็มากดรดน้ำต้นไม้แล้วแต่กิจกรรมครับก็เป็นกิจกรรมง่ายๆอย่างนี้เห็นว่าเขาจะแจกสร้อยเนี่ย สามสร้อยสร้อยไอตัวแสงไอไอสร้อยธรรมดาเนี่ย สิบห้าอันแล้วก็แจกไอตัวโสมเนี่ยในการ up level ตัวละครเราเนี่ยถึงสองอันแล้วก็มีไอตัวของเทียนเนี่ยไว้หาตัวละครแสงมืดเช่นวิวเด็ดที่ตัวโกงที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ผมว่าดีดีดีนักดีนาเนี่ยแจกด้วยหนึ่งอันในการหาตัวเปิดไอตัวแสงมืดครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาสร้อยอีกวิธีหนึ่งในการหาสร้อยก็คือกดลงร้านลุงกาโร่เนี่ย
What do I sell?
ลุงกาโร่เกลือ
Well,
เนี่ย
what do you want to buy?
มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวภารกิจขึ้นมาแป๊บหนึ่งครับมาขัดพอดีเลย กดไป ร้านลุงกาโร่เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือลุงเนี่ยจะเป็นเหมือนน้องกระต่ายเลยแต่ว่าลุงจะพิเศษกว่าน้องกระต่ายอย่างหนึ่งก็คือ ลุงเนี่ยสามารถ ให้สร้อยสติ๊กมาแล้วก็สร้อยเปิดธรรมดาเราเนี่ย หามาได้ร้านลุงเลยในการขายราคาเท่ากันกับน้องกระต่ายเลยเป็นอะไรที่คุ้มมากแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นวิธีสุดท้ายเพราะว่า
Money for information or information for money, whichever you prefer.
ตัว ตัวละครลุงเราเนี่ยต้องเลเวลสูงสุดถามว่าอัพตัวละครลุงยังไงก็คือการที่เลเวล ไอ ดี เราสูงสูงเราถึงจะสามารถเอาเงินเนี่ยอัพเล เวลตัวละคร
Everything comes and goes here.
ลุงเนี่ยได้สูงสูง
Money, goods, and of course, information.
แล้วก็ถามว่าทำไมต้องอัพตัวละครลุงสูงก็เพื่อให้เปอร์เซ็นต์ในการ drop สร้อยเนี่ย drop สร้อย stigma drop สร้อยเอสร้อยแสงเอสร้อยเปิดธรรมดาเนี่ยเยอะมากขึ้น
Hey, why don't you buy something?
ไปเราเดี๋ยวไปสุ่มกันดูเกมนี้เป็นเกมแห่งการสุ่มไปสุ่มกันดูว่าผมจะเสียไปกี่เพชรแล้วก็ได้สร้อยมา
Come and take a look.
ไม่ได้ไปกดไปอีกรอบนึง
Hey, why don't you buy something? Come and take a look.
บางทีก็บางทีลุงก็เล่นตัวอย่างเงี้ยครับบางทีลุงก็ไม่ให้ไม่ให้มาสักทีอย่างงี้ก็บางทีก็เสียไปเกือบ ไปเกือบห้าหกสิบ ของห้าหกสิบเพชรอย่างเงี้ยก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่า เสียห้าสิบเพชรแลกกับที่เราไปเปิดกาชา หนึ่งครั้งเนี่ยถึงแลกไปถึงหนึ่งร้อยเพชรเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแล้วก็ลุงก็จะสุ่มมาบางทีแบบบางคนแบบสุ่มมาครั้งเดียวอาจจะได้เลยก็ได้ครับ
Everything comes and goes here.
อ่าพูดมา
Money, goods,
ลุงทำไมไม่ มาเลยลุง
and of course, information.
มันไม่มาเลยเดี๋ยวสุ่มไปก่อน สุ่มไปเรื่อยๆบางบางทีลุงก็เล่นตัวอย่างเงี้ยครับ
Everything comes and goes here. Money, goods,
ลุงทำไมไม่มีเลยลุง
and of course, information.
สร้อยผมมันหายไปไหน <laughs> เสียไปจะสี่สิบสร้อยเอ้สี่สิบเพชรแล้วครับ
Money for information or information for money,
บางทีก็ บางทีก็มา ยากแบบนี้แหละครับบางทีก็มาเลยแล้วแต่ดวง
whichever you prefer. <laughs>
แล้วแต่ดวงของวัน ไปเปิดไป ลุงไม่มาเลย <laughs> ลุงมาให้ผมหน่อยลุง ไปเปิดไปอีก บางทีลุงก็เป็นอย่างนี้แหละครับเล่นตัว
Everything comes and goes here.
ไม่ มา
Money, goods, and of course, information.
มันก็ มันก็ถือว่า ไม่ได้ ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่ามันก็คุ้มกว่าการที่เราเอาเพชรของเราเนี่ยที่หามาไป สุ่มกาชาเลยเพราะว่าบางทีเราอาจจะ สุ่มได้กับลุงอย่างนี้แล้วแบบ
Money for information or information for money,
ได้เยอะ ได้เยอะกว่า
whichever you prefer.
ไอ้ตัวเพชรที่
<laughs>
เราหามาในการสุ่มแต่ละครั้ง ลุงไม่มาเลยลุง ออกมาครั้งหนึ่ง
Come back soon.
เออ come back soon นั่นแหละลุงกลับมาใหม่แน่นอน ลุง
Why don't you test your luck?
ไปลุง ออกมาหน่อยสิลุงนี่ไงเจอแล้วครับเนี่ย เราก็จะที่ขั้นพันธสัญญาเนี่ยเราก็จะได้เพชรในการเปิดกาชาเนี่ย มาฟรีๆเลยในการซื้อหนึ่งหนึ่งแสนแปดหมื่น สี่พันเพชร
Hey, why don't you buy something?
เหมือนน้อง กระต่ายเมื่อกี้เลยครับ
Come and take a look.
แล้วก็กดซื้อไปเลย เนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาสร้อยสำหรับสายฟรีนะครับ แล้ว ก็อีกวิธีหนึ่งที่ผมลืมพูดไปการลง
I'll see you later.
hunt ต่างๆเนี่ยก็สามารถ drop สร้อยแล้วก็ drop drop เพชรได้ครับ การลง hunt ต่างๆเนี่ยสามารถ drop สร้อยแล้วก็ drop เพชรได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตอนผมฟาร์มไปแล้วก็ได้สร้อยแล้วก็ได้เพชรมา แล้วก็ ไอตัวที่เราจะ drop สร้อย drop เพชรเนี่ย hunt เนี่ยเป็นเหมือนของแถมไม่ใช่แต่ว่าค่อนข้างที่จะได้ยากแล้วก็ได้น้อยเพราะว่า เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยเพราะว่าถ้าให้เยอะๆเลยอ่ะเกมก็จะไม่มีคนช่วยเหลือเกมในการเติมเกมแบบว่าช่วยให้ผู้พัฒนาเนี่ยสร้างตัวละครต่างๆได้เยอะขึ้นแบบให้เกมมันเดินขึ้นเช่าเซิร์ฟเวอร์นู่นนี่นั่นครับ whatever ต่างๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าได้มายังไงแล้วก็มีโอกาสได้การที่เราจะได้เพชรได้สร้อยเนี่ยในการเปิดในดันเนี่ยจะเป็นการฟาร์มในดันที่ดันดันสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับซึ่งจะได้สร้อยแล้วก็เพชรต่างๆ
Lika, a customer. We have a visitor.
ไอ้ส่วนกาชาเนี่ยที่ผมยังไม่ได้พูดไปเนี่ยก็คือสร้อยอัญเชิญ mythic summon เนี่ย ถามว่ามันสำคัญยังไงใช่ไหมครับเพื่อนมันเป็นสร้อยที่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถหาตัวละครแสงมืดห้าดาวฟรีๆได้เลยแต่ว่ามันเป็นการสุ่มเอานะครับ โดยที่อย่างเช่นเนี่ยราชินีน้อยชาลอตเนี่ยเป็นธาตุแสงเป็นธาตุนักรบ แล้วก็เป็นตัวแสงมืดเป็นตัวที่ดีๆดีมากๆเลยตัวหนึ่งแล้วก็ ถามว่าเราจะหาสร้อยนี้จากไหนก็หาจากลุงกาโร่ที่ผมเปิดไปก่อนหน้านั้นแล้วก็หาจากการลง guild war เราก็จะเราต้องมีกิลก่อนนะครับแล้วเราก็ไปลงตี guild war ตี guild war เสร็จแล้วเขาก็จะ drop สร้อยตัวนี้มาให้เรา แล้วก็วิธีการหาสร้อยแสงมืดเนี่ยถามว่าสร้อยแสงมืดเนี่ยจะ drop จากอะไรแล้วก็หาจากไหน drop มาจากแต้ม mileage เนี่ยเอ้ยไม่ใช่แต้ม mileage แต้มไมแต้มไมล์การอัญเชิญเนี่ย ถามว่าแต้มไมล์การอัญเชิญเนี่ยหาได้จากไหนหาได้จากการที่เรากดกาชาตาม stat นี้ครับเช่นผมสุ่มมาแล้วแปดครั้งส่งไปอีกสิบสองครั้งผมก็จะได้ไอตัวไอเทียนนี้มาหนึ่งอันแล้วก็สะสมเทียนอีกหกอันเพื่อจะ เพื่อจะไปสามารถไปรวมกันเป็นสร้อยหนึ่งอันในการเปิดแสงมืดซึ่งเป็นอะไรที่หายากมากสำหรับคนไม่เติมแล้วก็ถ้าใครโชคดีในการเปิดแสงมืดนี้ได้เนี่ยเป็นอะไรที่โชคดีมาก เพราะว่า rate เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำต่ำมาก ในการเปิดที่จะได้แสงมืดห้าดาวหนึ่งตัวเนี่ย rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ คนบางคนอาจจะไม่ได้เล่นเกมนี้เพิ่งมาเล่นเกมนี้อาจจะคิดว่ามันก็ลุ้นได้อยู่นี่ครับพี่ ไอ้น้องชายใจเย็นก่อนลองลองไปเปิดดูน้องอาจจะโชคดีหรือว่าเกลือแบบพี่เป็นปีถึงจะได้ตัวละครห้าดาวหนึ่งตัวก็ได้ครับแล้วก็การอัญเชิญธาตุเนี่ย การอัญเชิญธาตุเนี่ยถามว่าได้มาจากไหนการอัญเชิญธาตุได้มาจากการตี guild war บอส guild war นะครับเดี๋ยวผมไปเปิดบอส guild war ให้ดูแล้วก็ไปเปิดไอ้ตัวตี guild war ว่าเราจะได้ไอ้ตัวสร้อย mythic แต้ม mythic มาจากไหนครับ ไปเราไปดูกันเลย กดมาที่ฟันเฟืองสามอันนี้ครับ เรามากดที่กิล ไอตัวกิลเนี่ยครับเราก็จะมากดตรงที่สนามรบ กดสนามรบศพเอ้ยกดสนามรบเสร็จเราก็เห็นสงครามกิลเนี่ยสงครามกิลเนี่ยจะเมื่อเราตีชนะเขาเนี่ยเราจะเซต ตัวกิลของเราเนี่ย ไว้สองทีมทีมตีทีมแรกกับทีมที่สองแล้วเขาก็จะเซตทีมป้องกันไว้ให้เราตี พอเราชนะปุ๊บคะแนนพอรีวันถัดมาเนี่ยมันรีในเก้าชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะ drop แต้มไอ้สร้อยไมเลจให้เราครับก็ สร้อยอัญเชิญทำไอ้อัญเชิญอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือไอ้ตัวตีบอส world เนี่ยเป็นการตีกดตี auto แล้วก็ตีบอสธาตุต่างๆเช่นธาตุแสงเนี่ย เหมือนผมตีไปแล้วผมไม่ไม่สามารถตีได้อีกพอเพื่อนกดเข้าไปปุ๊บเพื่อนก็กด auto auto ทีมก็ได้แล้วเพราะว่า กดเข้าไปปุ๊บไอตัวตีบอส world เนี่ยเขาจะให้เรา auto อย่างเดียวเขาไม่ให้เราเล่นเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆผมก็แนะนำไกด์วิธีการหาสร้อยการหาเพชรทั้งหมดในเกมนี้แล้วนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยเป็นอะไรที่สู้ถามว่าไม่เติมเนี่ยพี่ครับแล้วถ้าผมไม่เติมเล่นเกมนี้สู้ได้ไหมถามว่าสู้ได้แน่นอนครับเพื่อนๆน้องๆสู้ได้ทุกคนแน่นอนแต่ว่าเกมเนี่ยวัดกันที่ความขยันจริงๆขยันในการหาของหาสร้อยต่างๆในการหาตีออฟต่างๆเช่นเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบเติมหนักๆมากนี้มีตัวละครทุกตัวเลยแต่ว่า เกมเนี่ยก็วัดกันที่ของเหมือนเดิมครับ เพื่อนบางคนอาจจะไม่เติมเลยแต่ว่าทำวิธีที่ผมบอกทั้งหมดในการหาตัวละครต่างๆที่เพื่อนชอบเพื่อนอวยต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ เออเพื่อนอวยเพื่อนชอบต่างๆหาตัว limited ต่างๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้แน่นอนครับถ้าเพื่อนๆตี orb ได้ <laughs> ตีที่ orb อย่างเดียวเอาละครับเพื่อนๆผมก็แนะนำไกด์วิธีหาเจ็ดวิธีหาเพชรแล้วก็วิธีหาสร้อยทั้งหมดในเกมนี้สำหรับสายฟรีถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลย ไว้เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าจะเป็นเกม Epic seven ในการดีตัวหาตัวละครต่างๆรีวิวตัวละครต่างๆตัวละครฟาร์มในเกมนี้ หาตัวละครไหนน่าหาน่าเปิดมาใช้น่าปั้นในการลง arena ลงดันต่างๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหมดเลยครับไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆเจอปืนครับ